อรุณสวัสดิ์ครับผม สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เช้าวันอาทิตย์ที่ 4 หรือเปล่านะครับ เช้าวันอาทิตย์ที่ 4 ก็จะพาพี่ๆน้อง FC ทุกท่านนะครับ รับชมบรรยากาศยามเช้าๆ ที่บ้านนอก บ้านนอก บ้านนอกนะครับ ก็เป็น เอ้า ผู้ใหญ่บ้านจะประกาศอีกแล้ว <laughs> เพลงขึ้นมาแล้วพี่น้องเอ้ย บรรยากาศยามเช้าครับผม กับพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีครับ บรรยากาศดีมากๆเลยครับผม ตอนนี้ก็ 6 โมงตรงครับผม ผมตื่นมาตั้งแต่ตี 4 ตอนนี้ก็เสียงเพลงเงียบลงไปแล้วครับ <laughs> ก็พาพี่น้องรีวิวบรรยากาศยามเช้าๆนะครับ วันนี้ก็ตอนแรกผมว่าตอนเช้าว่าจะออกไปถ่ายคลิปควายเผือก คือควายดอนนะครับ ควายดอนนะครับ แต่ว่าน้องเพิ่นกะ เจ้าของงัวเจ้าของควายเพิ่นกะคาตัดหญ้าอยู่นะครับ บรรยากาศยามเช้าครับ ครึ้มค่าครึ้มฝน ครึ้มฟ้าครึ้มฝน <laughs> ครึ้มค่า โอ้ย จักเป็นอิหยัง เว้าติดๆขัดๆ <coughs> บรรยากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ หลังจากที่เมื่อวานนะครับ หลังจากที่กลับมาจากวิ่งดินนะครับ เจอฝนถล่มครับ นี่น้ำยังขังอยู่เลยครับ ฮอยน้ำไหลถนน โอ้ ฝนถล่มก็ตกลงมาอย่างถือว่าแฮงครับ แฮงอีหลีพี่น้องนะครับ ปีนี้นี่ฟ้าฝนบ่ขาดเลยครับ ฟ้าฝนนี่ถือว่าตกตลอดทั้งปีจริงๆนะครับ ตกมาปีนี้ ดูต้นกล้าเมล็ดพันธุ์ข้าวครับ มันขึ้นเต็มเลย เพราะว่าช่วงที่เกี่ยวข้าวนะครับ ผมก็จะเอารถเกี่ยวมาจอดบริเวณนี้ นี่ ก็จะจอด เพื่อตอนเช้าๆก็จะเป่าฝุ่น เป่ากรอง ใช่ไหมครับ พอเมล็ดข้าวที่มันติดมากับรถที่โดนเราเอาลมเป่าอะไรอย่างเงี้ย มันก็ร่วงหล่นลงมา ดูดิ ขึ้นเต็มเลย เต็มหมดครับ ถ้าผมไม่เอารถไถมาดันดิน มาดันกองหินวันนั้นนี่ เยอะกว่านี้อีกนะครับ ใต้ท้องรถเจ้าอินดี้นะขึ้นเต็มเลย เห็นไหมนู่น ครับ ต้นกล้า ต้นข้าวนะครับ บรรยากาศยามเช้าๆครับผม พา พี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ มา เขาเรียกว่าอะไร ดูดดื่มกับบรรยากาศ อากาศเย็นๆ มีน้ำหมอกนะครับ คนบ้านนอกเขาก็จะ ตื่นแต่เช้ากันครับ ตื่นแต่เช้า ลุกขึ้นมาหุงหาอาหาร ทำกิจวัตรประจำวัน ไม่ว่าจะเป็น เอาวัวเอาควายออกนะครับ ใส่บาตรนะครับ ก็ตามบ้านนอกเรา พระภิกษุสงฆ์สามเณรก็จะออกบิณฑบาตตั้งแต่เช้ามืดนะครับ พอสักประมาณ6 โมงนี้ก็กลับเข้าวัดหมดแล้วนะครับ แต่ก็เป็นบางพื้นที่ครับ แต่บางพื้นที่ก็จะออกบิณฑบาตสายหน่อย6 โมงเช้า6 โมงครึ่งค่อยออกบิณฑบาตนะครับ แต่ที่อุบลนี่ แถวบ้าน ผมนี่โอ้โห ออกบิณฑบาตตั้งแต่ตี 5:30นะครับ ตี 5:30จริงๆนะครับ เคาะระฆัง เคาะระฆัง เป็นสัญญาณบอก ญาติโยมตั้งแต่ตอนตี 5นะครับ แล้วก็ตี 5:30ก็ออกบิณฑบาต ถ้า สว่างคาหูคาตาอย่างนี้ก็ ท่านก็ กลับวัดเรียบร้อยนะครับ นี่ก็พา เหมือนเดิมครับ พาพี่น้องมาตรวจสอบเช็คเจ้าอินดี้เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่า วันนี้ก็ต้องไปช่วยงานวิ่งดิน เมื่อวานนี้วิ่ง กับเสี่ยหลีเสร็จปุ๊บ ประมาณสักเที่ยงนะครับ ก็มาวิ่งต่อกับ ป๋าฮกครับผม โอ้ น้ำมันเครื่องใสกิ๊กเลยพี่น้อง นี่ให้ดู น้ำมันเครื่องครับ โอ้ ใสมาก ดูดิ ใสจนแบบ เนี่ย การวัดรู ดูครับรู นี่ โอ้ ใสจริงๆ แล้วก็ไม่ขาดด้วย โอเค นะครับ น้ำมันเครื่องไม่ขาด เครื่องก็ <laughs> เมื่อวานมาวิ่งกับป๋าฮกนี่ฝุ่นเยอะมากครับ เดี๋ยวก็จะเป่าฝุ่นออกหน่อย นะครับ เป่าฝุ่นก่อน ตอนนี้ก็ โอ้ รู้สึกแบบ คือ ความแตกต่างของกำลังรถเนาะ คือรถเรามัน มีกำลังมากขึ้น เราก็ขับสนุกนะครับ ฝุ่น ฝุ่น เดี๋ยววันนี้ต้องตั้งสายพานหน่อยครับ เพราะว่า สายพานอินดี้นี่โอ้โหดัง เอียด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 เลย สายพานไอ้นี่ครับสายพานแอร์ ดังเหลือเกิน เดี๋ยวจะตั้งสายพานด้วยนะครับหลังจาก เป่าเช็ดทำความสะอาด เช็คทุกอย่างเรียบร้อยนะครับ นาแกอุตส่าห์ทำให้เรามาอย่างดีเราก็ดูแลรักษาให้มันดีๆหน่อย นะครับ นี่วงฝุ่น เป่าให้หมดทุกซอกทุกมุม นะครับมันจะได้ ดูนี่แกซีลตรงนี้ให้ด้วยเห็นไหมเนี่ยโอ้สะอาดสะอ้านมาก ไม่ให้ฝุ่นเข้านะครับ เบาพอประมาณครับ ก็ไม่ถึงกับขั้นที่แบบ สะอาด 100% นะ นี่ครับก็ เดี๋ยวจะทำการ เป่าต่อเช็คต่อนะครับผม ต้องเช็คทุกอย่างครับเช็คลมยาง นะครับ ดูว่ายางเรา ปกติไหม นะครับมีส่วนไหน ที่จะต้องทำต้องแก้ไขไหม นี่ดู น้ำมันเบรกผม ตัว วาล์วเบรกมันรั่วครับวาล์วลมแต่เวลา ปั่นสตาร์ทเครื่องอะไรก็ มันก็ปกติ นะครับ แต่ก็ต้องคอยเช็คน้ำมันเบรกอยู่เรื่อยครับเพราะว่า ปั๊มลูกหลังเนี่ยมัน มีปัญหา มันรั่วซึมอย่างนี้เราก็ต้องระวัง ก็โอเคครับไม่มีดินติดกระบะเลย นะครับเมื่อวานวิ่ง เมื่อวานนี่ ตัวนี้ขาดครับนี่ ตัวนี้ขาด หักขาดออกไปเลย ผมต้องไปยืมตู้เชื่อม ช่างร้านซ่อมมอไซค์เชื่อมนะครับนี่เชื่อม เพราะว่าโดน แมคโครเสียรี <laughs> ดันนะครับดันจนหักแล้วทีนี้ ก็เลยเอาแมคโครดันกลับครับดันฝาท้ายนี่ดันตัวนี้ ดันให้มันกลับนี่ เสานี้มันกลับมาครับนี่เสานี้มันกลับมาเห็นไหม ตอนแรกเสาผมจะเอียงมาด้านนี้ตอนนี้เสากลับแล้วกลับไปด้านนู้นแล้วโอ้ ลูกนี้ดันตั้งนานแล้วครับลูกนี้ให้แมคโครดันตั้งนานแล้วเนี่ย นี่เห็นไหม โอ้ กลับมาแต่ว่า ก็คือตรงเนี้ย จะบิดเห็นไหมครับ ตรงนี้จะบิด เมื่อวานนี้ตอนมันจมไง จมแล้วให้แมคโครดันแมคโครดันพอดันเสร็จปุ๊บ มือแมคโครตะเลิดมาโดนตรงนี้มันก็เลยบิดออกไป แล้วก็บิดกลับแล้วครับบิดกลับมา ก็โอเคครับ ถือว่า สนิท สนิทเลยแหละสนิทกว่าเดิมเยอะนี่อันนี้ก็อันนี้ลง ตัวนี้ไม่เป็นไรตัวนี้มันเลื่อนได้นี่ตรงนี้มันจะเลื่อนมันจะขยับเองได้ก็ปล่อยมัน นี่ อันนี้ก็เบาปกติตัวนี้จะหนืดติดเลย นะครับที่ผมทำให้มันเปิดได้เพราะว่า เวลาไปอยู่ที่โทหนึ่งอ่ะ ก็ จะเอาไว้ขนย้ายรถไถช่วยเสียตินด้วยนะครับ บางที รถคันอื่นมันขึ้นไม่ได้ มันเปิดฝาท้ายไม่ได้เราก็ขึ้นรถเราอย่าง รถเจ้าธงนะครับรถทอธง รถธงมันก็เปิดฝาท้ายไม่ได้ครับ ก็เอาของผมเปิด ฝาท้าย วิ่งโอ้ฝาท้ายแอ่นกลางเลยเห็นไหมครับแอ่นเข้าไปนี่ตรงนี้แอ่น โดนมือแมคโครกดเอานะครับ ก็ นี่ตัวนี้งอ ก็ไม่เป็นไรครับก็งานดินก็จะเป็นประมาณนี้ครับงานดินรถดำรถแมคโครรถ ไถนะครับก็จะมีการบอบช้ำมัน เป็นเรื่องธรรมดาครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณพี่ๆน้อง FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากไว้ด้วยครับผมกับช่อง ร็อกกี้ อินดี้ สายจ๊วดทีมงานโทรหนึ่งครับ นี่ฮะเดี๋ยวหลังปีใหม่ก็เจอกันที่โทรหนึ่งเหมือนเดิมครับบ๊ายบายครับผมขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับพี่น้องครับ